สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ฮะ ผู้ซอย ตั้งวงกบก็จะได้ก่ออิฐปิดให้มันเต็มนะ
มันมืออยู่ดอกมือนี่
ตั้งวงกบอันเดียวนะ
เออ
โอ้โธ่ <laughs> มือหนึ่งบิ๊กตั้งวงกบว่าซั่น
หืม
หวานข่อยแล้วเขาว่าซะ
โอ้ยหวาน <laughs> มาหวานหยัง บ่เป็นได้แบบนี้กูลุกตายแล้ว
แล้วแม่เบิกใครอยู่
<laughs> เอา ผู้รับเหมาเนาะ
มันให้กลางคืนมันเบิกมันดี
<laughs>
กลางคืนมันไป มันเบิกเอา
น่ะ มาพี่ดิ
มาจับอันนี้ซอยฟองไหม
กินไหนเนี่ย
เอาลงมาอยู่บ่โทรศัพท์นะ
ตามพวกตามแม่ดอกอันนี้
โทรศัพท์นะ
ว่าสิลงมาเอารถแล้วกันไปกินข้าวแล้วสิลงมา เป็นหยัง
ขีด
กลมซองคักแท้
สามพอดี สามสามสี่
สร้างเนาะ
อันนั้นเลยเออขีดเลย ขีดขีดขามาผีขีดกันยาวๆ เออขีดมาพี่พ่อ ขีดมาทางเสา ขีดเลื่อนเส้นมาพี่ ขีดมาทางพี่ ขีดเลื่อนเส้นมาพี่พี่ เออเขาจะเสาอยู่เออขีดไป
เห็นให้อยู่บ่ล่ะ บ่เอาอันนั้น
คิวอยู่บ่
เอาหมึกนะ มันจังเห็นคัก โอ้ผู้ชัยวุฒิคือปราบ อันนี้ย่างไงแต่ว่า กินกับส้มผักแล้วมาเช้านี่ก็ได้ ลูกมือลุงเสือ สร้างใหญ่
โอ้ เดี๋ยว
โอ้ <laughs>
ตั้งเอาตัวสัญญาณนี้
ป่านนั้นคือว่าสิจ้างเขามาตั้งให้
ใส่บานใส่บาน ใส่บาน
เอาเขาก็ทั้งตั้งทั้งใส่ตัวบ่แม่นบ่
ใส่บานก็ยัง300แล้ว ตั้งอยู่ที่
ก็เบิดชุดบ่แม่นบ่
ตั้งแต่ระบี
นี่มาแม่
มาแยกดิ ถ้าสกัดนี่เอาแยกออกได้อยู่ ตัดออกมาเดี๋ยวตัดออกที่เป็น
เนี่ยมันบ่เสมอกันบ่
พื้นบ่เสมอกันละ
เออพื้นทางนี้มันก็ยังสูงอยู่โอ้ อันน่ะ แสบดัง โอ้ ช่างกับลูกช่างเด้อพี่น้องบาดทีนี้
เดี๋ยว
สร้างใหญ่
กันหัวหอบ่ได้ตัด
เอ้ย น้ำก็จักอาบบ่อาบละ มันหนาวหลายแล้วบ่มีผู้อยากอาบน้ำบ่
เดี๋ยวไม่ทันบอก
<laughs> ขีดคักขีดแน่
มาด้วยของมาสิ
แม่ครัวก็งมงัวงมงัวหั่นคันต้มผักอีกล่ะ ยาผ่านะทำผักดองอีกแล้วนะ ผักหอมเหลือนะ มันสิเปื่อยมันสิเน่านะเพิ่นก็เลย คั้นให้มันหมดนะ นะก็จะตั้งวงกบนะจะได้ก่อ อิฐนะให้มันเสร็จนะแผงนี้นะ เมื่อวานเททับหลังเรียบร้อยนะ ลุงเสือก่ออิฐนะ เสมอเดี้ยนะ ปู่นอนผิงแดดนะ FC วันนี้ค่อยยังชั่วนะแดดออกแล้วนะคะเมื่อวานไม่มีแดดเลยนะ เมื่อวานหนาวคักนะ
ขันได้สิแหวนด้วยนี่
ฮะ
ปูนี่แหวนได้วะ
<laughs> ไก่ตีนบ่
ไก่ตาไก่ตีน
<laughs> พองบ่เห็นมึง เข้าเทื่อละกอง ยากินข้าวเช้ากับหยังน้อ ปั้นกินเด้กินกับอีเบะแล้วไป เบะเรากินข้าวอยู่ พอมึงเอาใส่หมูลงมาอยู่เด้ โอ้ย ไปกินแล้วไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนั่นไป แล้วสิตั้งวงกบแล้วง่ายสิได้ตั้งง่ายบ่ ตัวช่วยนะคะวันนี้ภาษาก็จะไปจำปาดงเนาะก็ให้บิ๊กมา จับโน่นจับนี่ช่วยลุงเสือนะคะ เพราะว่าภาษาไม่อยู่นะถ้าภาษาอยู่ภาษาก็จะลงมาช่วยลุงเสือนะคะ ก็ตอนนี้ก็สายแล้วจะได้เดินทางแล้ว อากาศก็ค่อยยังชั่วแล้วนะคะ แดดออกก็ไม่ค่อยหนาวแล้ว พอขี่รถได้อยู่นะคะ ไปแต่เช้าไม่ไหวนะคะ FC หนาวมากนะคะ ตอนนี้แดดออกแล้วก็ไปได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ